เกิดอุบัติเหตุกับเครื่องบินสายการบินลาว เมื่อเจอลมกระโชกแรงขณะลงจอดที่สนามบินวัดไตทำให้เสียการทรงตัวครับ จนล้อหน้าหลุดจากแกน อย่างไรก็ตามครับผู้โดยสารเกือบครึ่งร้อยบนเครื่องทุกคนปลอดภัยครับ โดยได้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบินลาวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เป็นเที่ยวบินที่ คิว วี หนึ่งศูนย์สอง ขณะกำลังลงจอดที่สนามบินนานาชาติวัดไตส่งผลให้ล้อด้านหน้าหนึ่งหลุดกระเด็นออกไปจากแกนครับ อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนบนเครื่อง และได้มีเพจทางการของรัฐวิสาหกิจทางการบินลาวได้เผยแพร่สถานการณ์ถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ โดยระบุว่าเที่ยวบินที่ คิว วี หนึ่งศูนย์สอง ลำที่เกิดอุบัติเหตุเป็นเที่ยวบินภายในประเทศ บินจากสนามบินนานาชาติหลวงพระบางมายังสนามบินนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์บนเครื่องมีผู้โดยสาร สี่สิบเอ็ด คน นักบินและลูกเรืออีก หก คน เครื่องลำนี้มีกำหนดบินจากสนามบินหลวงพระบางในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยก่อนออกเดินทางช่างเทคนิคลูกเรือประจำได้ตรวจสอบความพร้อมของตัวเครื่องตามขั้นตอน ระเบียบการและมาตรฐานที่ได้ระบุไว้ในคู่มือครบถ้วนทุกประการ อย่างไรก็ตามครับสภาพอากาศที่นครหลวงเวียงจันทร์เมื่อเครื่องบินมาถึงสนามบินวัดไตก็ได้เกิดฝนฟ้าคะนองครับ นักบินจำเป็นต้องบินวนเพื่อรอให้สภาพอากาศดีขึ้นซะก่อน กระทั่งเมื่อสภาพอากาศอยู่ในเงื่อนไขที่ปลอดภัยตามข้อกำหนด และได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ นักบินจึงนำเครื่องล่อนลงจอด แต่ระหว่างที่เครื่องกำลังลดระดับใกล้แตะพื้นรันเวย์สนามบิน เกิดมีฝนตกและลมกระโชกแรงทางด้านข้างของตัวเครื่องอย่างกระทันหันครับทำให้เครื่องเสียการทรงตัวเล็กน้อย ขณะที่ล้อกำลังสัมผัสรันเวย์ โดยเฉพาะล้อด้านหน้าขวาซึ่งกระแทกพื้นอย่างรุนแรง แต่การลงจอดก็เป็นไปโดยเรียบร้อยครับ ผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนบนเครื่องปลอดภัย ปรากฏว่าเมื่อเครื่องลงสู่สนามบินได้อย่างเรียบร้อย และเคลื่อนตัวเข้าสู่ลานจอด ทีมช่างเทคนิคภาคพื้นดินได้ตรวจพบว่าล้อหน้าด้านหนึ่งได้หายหลุดไปจากแกนล้อจึงสันนิษฐานครับว่าเกิดจากแรงกระแทกตอนสัมผัสพื้นรันเวย์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เนื่องจากสภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน อย่างไรก็ตามครับ รัฐวิสาหกิจการบินลาวยืนยันครับว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดตามขั้นตอนต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงท้ายของแถลงการระบุครับว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐวิสาหกิจการบินลาวขอแจ้งให้ทราบว่าสภาพทางเทคนิคของเครื่องสายการบินลาวมีความสมบูรณ์ การตัดสินใจของนักบินถือว่ามีความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยสูง โดยสายการบินลาวได้มีการตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องบินตามมาตรฐาน ไอ โอ เอส เอ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์ครับ